สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอกจะมาทำเมนู ง่ายๆนะคะ เมนูขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากันนะคะ คือทำง่ายๆนะคะ ไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เพราะว่าเอมา holiday นะคะเอมา holiday ก็จะไม่ได้มีเครื่องครบอะไรนะคะ ก็พกแค่ น้ำปลาร้าตราครัวออลแลนด์มาขวดเดียวก็พอ สูตรเข้มข้นเอาอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้จะ กดนิดนึง แต่ว่าพอเพื่อนๆรู้จักแล้วก็จะไม่ได้อะไรมากมายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือมา holiday <laughs> มาบ้าน อยู่ holiday กับลูกหานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงกันนะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงมีอะไรมั่ง ก็ เอ่อเอจะใส่ปลากระป๋องลงไปด้วยนะคะ ไม่ได้เป็นแบบแกงปลากระป๋องนะคะ คือเหมือนเหมือนเหมือนเราทำแกงเอ่อขนมจีน เอ่อซาวน้ำปลาร้านะคะ แต่เราใส่ปลากระป๋องไปด้วยนะคะ แล้วเครื่องปรุงมีอะไรมั่งก็จะมีหอมแดงง่ายๆนะคะ แล้วก็พริกง่ายๆนะคะ แล้วก็ ต้นหอมผักชีลาว มีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าแซ่บนัวตาครัวออลแลนด์ของเรานะคะทำอะไรให้มันง่ายๆนะคะ ชีวิตนี้มีอะไรก็ทำง่ายๆไปนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆเอกก็จะใส่ หอมแดงกับพริกลงไป นะคะ ตำนิดนึง ขอตัวไปตำนิดนึง พอเราตำอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะใส่นี่ลงไปค่ะปลากระป๋องนะคะเพื่อนๆ ใส่ปลากระป๋องลงไปตำด้วย ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน เอจะชอบกินยี่ห้อใครอยู่ฮอลแลนด์ใครอยู่เนเธอร์แลนด์นะคะ ยี่ห้อนี้อร่อยนะคะ แต่มันแพงนะยี่ห้อนี้อร่อย นะคะ แต่มันแพง
Die?
เนี่ยวันของนี้
Pakken?
Wacht voor eventjes, zeg maar.
No take.
Pak maar.
สวัสดีครับ mom. Oh, she closed, denk ik.
นี่ค่ะ เราก็จะมาทำ แบบนี้นะคะ ทำ แบบนี้ ทีนี้ เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วไป เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันง่ายๆ พอเราตำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็ ใส่ เครื่องที่เราตำเสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่ลงไปเลย ขออนุญาตนะ ไม่รู้ใครจะชอบล้างครกแบบนี้เหมือนเอเปล่า เอชอบล้างครกแบบนี้นะ นะคะ ใส่เครื่องลงไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่ปลาร้ากันทีหลัง นี่ค่ะ ทำเสร็จเราก็คนนะคะ คนเขา นี่เราก็มาใส่ปลาร้า สูตรเข้มข้นขวดขวดเดียวเอาอยู่นะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่เราก็ชิมดูนะคะ ความนัว ของปลาร้าเราเป็นยังไง ก็จะมาชิมกันเลยนะคะ อือหือ แซ่บจริงๆค่ะ เมื่อกี้เอใส่ประมาณไปประมาณสามช้อนโต๊ะ นะ น้ำ ประมาณห้าร้อย น้ำประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตรอะนะคะ ไม่ถึงน้ำครึ่งลิตร เอาตีไปซะน้ำประมาณหก เลยครึ่งลิตรมานิดนึงนะคะ หกร้อยมิลลิลิตร จริงๆน้ำอันนี้นะคะ ใส่ปลาร้า ใส่ลงไปประมาณ ห้าหกช้อนโต๊ะอะนะคะเพื่อนๆ ไม่ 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 ไม่ต่ำกว่านั้นนะคะ หนึ่งลิตรหรือห้าร้อยหรือครึ่งลิตรก็ใส่น้ำปลาร้าประมาณ ห้าหกช้อนโต๊ะละค่ะ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ชอบเข้มข้นมาก อย่างเอชอบเข้มข้นเนี่ยก็จะใส่ปลาร้าเพิ่มลงไปอีกนิดนึง บางคนก็ชอบเข้มข้นน้อย เนี่ยเอใส่แค่นี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่า อันนี้ก็มีความนัวของเขาอยู่แล้ว นะคะ มีน้ำความนัวของเขาอยู่แล้ว เนี่ย ที่ซาวน้ำปลาร้า <laughs> วิธีทำขนมจีนซาวน้ำปลาร้าตาครัวออลแลนด์ นะคะ เดี๋ยวเอจะรอให้จริงๆแล้วเขาเดือดไปแล้วแหละ เมื่อกี้เราใส่ลงไป รอให้เขาเดือดอีกนิดนึง เดี๋ยวเราก็มาใส่อ่า ผักชีลาวต้นหอม ใครไม่มีผักชีลาวก็ใส่แค่ต้นหอมเอานะคะ อือหือ ของเขาดีจริงๆ ไม่ได้โม้นะเพื่อนๆ ลองทำดูเลยนะคะ น้ำปลาร้าตราครัว ออลแลนด์นะคะ ขวดเดียวจุดเข้มข้นเอาอยู่นะคะ เราไม่ได้โฆษณาเกินจริงนะคะเพื่อนๆ ลองดูนะคะ ของเขาอร่อยจริงๆ ของเอ๋ <laughs> นะคะ เดี๋ยวรอเขาเดือด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นไก่ สามารถใส่ลงไปได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีลูกชิ้น ไม่ต้องใส่นะคะ เชื่อเอ๋ ไม่ต้องใส่ กิน กินแค่ กินแค่ที่มีที่เห็นก็แซ่บเวอร์แล้วค่ะ นะคะ ของเขาทำง่ายสะดวกรวดเร็ว เอาอยู่ ขวดเดียวเอาอยู่ ไม่ได้โม้ ดีเอมาบ้าน นี่ นะคะ ทีนี้เราก็จะใส่พริกนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอไปแกะพริกแป๊บนึง มาค่ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่พริก เนี่ยค่ะ ใส่พริกป่นนะคะ เนี่ย ใครไม่มีพริกป่นก็ใส่พริกสดได้นะคะ อันนี้พริกขั่วอีใส่ลงไป พริกขั่วรวมพริกป่นนะคะ อีจะใส่ลงไปเพื่อความ เข้มข้นของน้ำปลาร้าเรา ใส่ลงไป นี่เอก็จะมาใส่ กรรไกรเออยู่ไหน ขอตัวหากรรไกรแป๊บหนึ่ง
Kangking nine?
กางเกงไหนลุงฮันบอกกางเกงไหน เราหากรรไกรลุงฮันก็จะบอกกางเกงไหน นี่กรรไกรนี่กรรไกร ไม่ใช่กางเกงใน
Kangai. Is it Kangai is car?
นี่กรรไกรขาอีสกรรไกร
Kangai. Same like Kangai nine.
นี่ ไม่ใช่กางเกงใน <laughs> นี่ค่ะ แล้วเราใส่ลงไป นะคะ อันนี้เอไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่แค่น้ำปลาร้าเราขวดเดียวเอาอยู่แล้วค่ะ นะคะ นี่ค่ะ น้ำปลาร้า เอ่อ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าตาครัวออลแลนด์ อืม แซ่บเวอร์นะคะ แซ่บเวอร์ขวดเดียวเอาอยู่จริงๆ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆค่ะ
Come on.
เราก็จะปิด
Body
เราก็จะปิด แล้วเราก็จะตักมาใส่
Pink, Pink make, Pink make video, but I give Pink for a moment, okay?
มาค่ะเพื่อนๆ ตักขึ้นเลยค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ น่ะ
Nou, pak zelf. Hier.
พี่วัน ฮัลโหลพี่วัน พี่วัน พี่วันน้องทำคลิปอยู่เดี๋ยวน้องโทรไปได้ไหมอ่ะ จ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะ เอ้าเราบอกว่าเราไปปิด <laughs> ขอโทษนะขอโทษนะเราปิดเราว่าเราไป stop ไว้แล้วแต่พอดีไอ้เครื่องมันยังวิ่งอยู่ เราก็มองไปอีกทีโหมันยังวิ่งอยู่ นะฮะ
Nou weet ik het.
นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวขออนุญาตมารีวิวตรงนี้นะคะ ขออนุญาตมารีวิวใน ในที่ ไปค่ะเดี๋ยวไปกินกันวันนี้เรามีผักเยอะแยะมากมายไก่กองเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เอ๊ก็ขอตัว ไปกินก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆค่ะตอนนี้มีโปรนะคะเปิดใหม่สามขวดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรวมส่งแล้วนะคะลองชิมและลิ้มลองกันได้นะคะเพื่อนๆชิมน้ำปลาร้าคนอื่นแล้วลองมาชิมน้ำปลาร้าของเอดูบ้างว่าแซ่บนัวสุดเข้มข้นขนาดไหนไปแล้วนะคะขอตัวไปจัด กับยอดกระถินอ่อนๆของเรามีเยอะแยะนะคะยอดกระถินผักมีมากมายไก่กองนะคะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปกินนะคะคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนบ๊ายบาย